น้ำพริกปลาทูครับนี่ แม่บ้านทำเรียบร้อยครับนี่ ของแท้ต้องมีหัวปลาทูทอดด้วยนะครับนี่ แล้วตามนี้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันกับผมนะครับพ่ออ้อมไปกับครอบครัวตัวออนนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้เข้าครัวนะครับ วันนี้แม่บ้านลุกมาทำกับข้าวที่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิป กินให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ
Okay.
วันนี้เมนูกับข้าววันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาทูนะครับ ก็มีผัก แล้วก็มีไข่ต้ม ไม่ได้จัดโต๊ะจัดอะไรกินนะครับ นั่งกิน สบายๆชิวๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับมีนี่น้ำพริกปลาทูครับนี่ แม่บ้านทำเรียบร้อยครับ นี่ผัก ครับ นี่มีไข่ต้ม
Okay.
ไข่ต้ม ก็ นี่ของแท้ต้องมีหัวปลาทูทอดด้วยนะครับนี่ แล้วตามนี้เลยครับ นี่ก็ ข้าวสวยร้อนๆครับผมเนี่ย มาครับวันนี้ เปิดมือครับ โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ อิ่มอิ่มเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
Okay.
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปก็ช่วย กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องไปกับครอบครัวตัวของเราด้วยนะครับ วันนี้ สุดยอด อร่อยฝีมือแม่บ้านเหมือนเดิม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa.